สวัสดีครับ Korndemy นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนอย่างแรกเราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อคอร์สต่างๆได้เนี่ย นะครับ เราต้องลงทะเบียนก่อนนะ สมมุติเราคลิกเข้าไปในคอร์สใดคอร์สหนึ่ง เรายังซื้อไม่ได้นะครับ เราต้องลงทะเบียนก่อนเรามาเริ่มหน้าหลักก่อน วิธีลงทะเบียนนะครับ กดตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ลงทะเบียน มันก็จะมี username password ให้นะครับ สมมุติว่าเราลงทะเบียนใช่ไหมเรากดลงทะเบียนตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะให้เรา ใส่ชื่อจริงใช่ไหมครับ อาจจะชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้ nickname ก็ได้ นะครับ จริงๆผมว่าใส่ชื่อจริงดีกว่า ใส่ชื่อจริง อีเมล username password username password นี้ก็คือเอาไว้ล็อกอินเพื่อเข้าเรียนนะครับ เอาไว้ล็อกอินใน หน้าสมาชิก ตรงนี้ใส่ชื่อจริง อีเมล username ก็ตั้งเอาเองนะครับ เป็น ชื่อหรือตัวเลขหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ password นะครับ password ก็ต้องจำไว้ด้วย หรือว่าจดหรือว่าโน้ตไว้ในมือถือด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็กด register ไป ทีนี้เราก็ ล็อกอินใช่ไหมครับ พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็ล็อกอินเลย ก็ใช้ username password นั่นแหละ ที่เราสร้างมานะครับ ก็ล็อกอินไป ลองล็อกอินดูนะครับ พอล็อกอินเสร็จมันก็จะขึ้น เป็น เหมือนชื่อโปรไฟล์หรือ username ของเรานะครับโปรไฟล์ นะครับ แล้วก็วิธีเข้าไปสั่งซื้อคอร์สนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราก็เลือกคอร์สที่เราต้องการก่อนนะครับ เลือกคอร์สที่เราต้องการหรือเข้าไปดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการคอร์สนี้แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับหยิบใส่ตะกร้าก็ได้ แล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในการสอนนี้นะครับนี่ก็จะมีรายละเอียดว่าสอนเรื่องนี้กี่นาทีกี่นาทีนะครับ ก็เหมือนซื้อสินค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็หยิบใส่ตะกร้าไปปุ๊บ ตรงนี้ก็จะ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่าคุณซื้อคอร์สนี้นะครับ ราคาเท่านี้1จำนวนนะครับ มูลค่าเท่าไหร่ก็สั่งซื้อและชำระเงินแล้วก็ต้องกดสั่งซื้อและชำระเงินนะครับ ตรงนี้เขาก็จะ กรอกรายละเอียด ให้เรานะครับ หรือว่าถ้าระบบไม่ได้กรอกรายละเอียดให้เราก็ใส่ไป ใส่ชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรอีเมลแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ถ้ามันไม่ติ๊กให้เราก็ต้องติ๊กนะครับ เขาก็จะบอกว่าชำระ เงินโดยการโอนเข้าบัญชีตรงนี้แล้วก็สั่งซื้อไปปึ๊บ ของผมยังไม่ได้ทำระบบแบบ ชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ติ๊กออกนะครับพูดผิดติ๊กออกนะครับ เราติ๊กออกนะครับแล้วก็ ลงมาข้างล่างเขาก็จะบอกว่าเลขที่สั่งซื้อนะครับวันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้อีเมลของ Korndemy นะครับ โอนเข้าบัญชีไหนนะครับ โอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ นะครับเลขบัญชี ชื่อบัญชีอะไรนะครับ แค่นี้เองครับแล้วก็เรามา เลือกตรงนี้นะครับ ธนาคารที่โอน นะครับแล้วก็เลือกเลยไทยพาณิชย์ เพราะว่าตอนนี้ผมมีบัญชีธนาคาร บัญชีเดียวนะครับใช้บัญชีนี้เป็นหลักไทยพาณิชย์ปุ๊บ พอโอนสำเร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็อัปเดต หลักฐานการโอนตรงนี้ ในมือถือก็ทำได้นะครับแล้วก็แนบสลิปไป ก็แนบสลิปไปสมมติว่าเป็นสลิปเรานะครับก็กดส่งข้อมูลเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน รายละเอียดการซื้อนะครับเท่าไหร่ ก็กดส่งข้อมูลปุ๊บ แล้วทางแอดมินก็จะเข้าไป approve หรืออนุมัตินะครับ แอดมินก็จะเข้าไปดูสลิปนะครับว่า ตรงกับ ของลูกค้าไหมนะครับมีเงินเข้าตรงไหม แล้วก็จะ อนุมัตินะครับลูกค้าก็ ล็อกอินเข้าเรียนทีนี้วิธีการล็อกอินเข้าเรียน นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันอัน วิดีโออันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคสวัสดีครับ